ศูนย์เรียนรู้ทางวัฒนธรรมวัดโพธิการาม หมู่ที่ 6 ตำบลโพนสูง อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด เปิดให้บริการทุกวัน ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ ไม่มีวันหยุด ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาจนถึงเวลา 18 นาฬิกา โดยมีกิจกรรมเรียนรู้ต่างๆ มากมาย เช่น ในอาคารศูนย์เรียนรู้ทางวัฒนธรรม จะมีนิทรรศการขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ประวัติการสร้างอำเภอปทุมรัตต์ และสื่อเรียนรู้ท้องถิ่น เป็นต้น สวนเศรษฐกิจพอเพียงของชุมชนคุณธรรมวัดโพธิการาม องค์ความรู้ทางวัฒนธรรม เช่น เครื่องจักสาน ผ้า ใบลาน เสื่อ ซึ่งเป็นแหล่งความรู้ทางวัฒนธรรมท้องถิ่น การให้บริการทางด้านเทคโนโลยี ภายในวัดมีศูนย์ดิจิทัลชุมชนเฉลิมพระเกียรติวัดโพธิการาม ให้บริการสืบค้นข้อมูล การเรียนการสอน การฝึกอบรมตามหลักสูตรต่างๆ เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางด้านเทคโนโลยีของคนชายขอบ
ศูนย์การเรียนรู้ทางวัฒนธรรมวัดโพธิการามดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2555 เมื่อก่อนนั้นก็ทำเรื่องของศูนย์วัฒนธรรมเฉลิมราชศูนย์ วัฒนธรรมไทยสายใยชุมชน แล้วก็ภายหลังมาก็จะมีศูนย์อบรมเด็กก่อนเกณฑ์จะมีศูนย์การเรียนเฉลิมพระเกียรติวัดโพธิการาม จากนั้นมาก็มีการเรียนพิมพ์ดีดเรียนคอมพิวเตอร์ แล้วก็มาถึงศูนย์ดิจิทัลชุมชน ให้บริการในส่วนของทั้งประชาชนทั่วไปการอบรมความรู้ เกี่ยวกับการทำเรื่องของอาชีพพวกสื่อพวกการทำผลิตภัณฑ์ ต่างๆ นอกจากนั้นก็จะเป็นรูปแบบในการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่าย ไม่ว่าจะเป็นทางเทศบาลตำบลโนนสูงจัดกิจกรรมวันเด็กแห่งชาติทุกปี กิจกรรมรดน้ำดำหัวทั้ง 9 หมู่บ้านร่วมกับทางเทศบาล แล้วก็กิจกรรมที่ทำกับทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดก็จะมีว่าศูนย์พระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ กิจกรรมลานวัฒนธรรม ชุมชนคุณธรรม แล้วก็ถนนสายวัฒนธรรมต่างๆ นี้ก็เพื่อที่จะเอื้อประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับทางสาธารณสงเคราะห์นั่นก็จะเป็นสสมช บริการสำหรับผู้สูงอายุในการมารับยาตรวจความดันเบาหวานในเบื้องต้น สถานที่ในการเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุของเทศบาลตำบลโพนสูงและพี่น้องด้วย ไม่ว่าจะเป็นทางคณะสงฆ์ทำการเป็นสถานที่ในการอบรมพระกีฬานุปถาก
การเดินทางสู่ศูนย์เรียนรู้ทางวัฒนธรรมวัดโพธิการาม จากหอโหวดร้อยเอ็ด แวะเยี่ยมชมสิมโบราณวัดไตรภูมิ ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านผือฮี ตำบลดงแดง อำเภอจตุรพักตร์พิมาน จังหวัดร้อยเอ็ด วัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2431 ได้ก่อสร้างสิมหรืออุโบสถ ลักษณะเป็นสิมโปร่ง โครงสร้างส่วนบนและเครื่องประกอบต่างๆ ทำด้วยไม้ แกะสลักลายตามความนิยมพื้นถิ่น หลังคาทรงจั่ว มีปีกนกโดยรอบ จากศูนย์เรียนรู้ทางวัฒนธรรมวัดโพธิการาม เดินทางท่องเที่ยวย้อนประวัติศาสตร์ต่อไปที่กู่กาสิงห์ โบราณสถานสถาปัตยกรรมแบบเขมร ที่ตั้งอยู่ในวัดบูรพากู่กาสิงห์ ตำบลกู่กาสิงห์ อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด สถาปัตยกรรมขนาดค่อนข้างใหญ่ ประกอบด้วยปรางค์สามองค์วางในแนวเหนือใต้ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก ก่อด้วยศิลาทราย มีลวดลายสลักเป็นชั้น พบศิวลึงค์ซึ่งเป็นตัวแทนของเทพตามความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ จากนั้นเดินทางไปสักการะพระธาตุบ่อพันขัน เยี่ยมชมทับหลังพระศิวะประทับนั่งในซุ้มเรือนแก้วที่วัดบ้านตาเณร บ้านมะเหี่ย ตำบลจำปาขัน อำเภอสุวรรณภูมิ โดยพระธาตุบ่อพันขัน สร้างขึ้นในสมัยทวารวดี ลักษณะเป็นคูเมืองอยู่กึ่งกลางเมือง เป็นปางก่ออิฐ โดยปรางประธานหันหน้าไปทางทิศตะวันออก เดินทางไปชมและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่บ่อพันขัน บ่อน้ำอัศจรรย์คู่วิถีชีวิตชาวทุ่งกุลา บ่อพันขัน ตั้งอยู่ในเขตตำบลเด่นราษฎร์ อำเภอหนองฮี จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นลานหินทรายครอบคลุมพื้นที่ประมาณ 1 กิโลเมตร ปรากฏลักษณะพิเศษ คือมีบ่อน้ำจืดธรรมชาติที่มีน้ำผุดขึ้นมาตลอดเวลา จึงเป็นที่มาของบ่อพันขัน หรือที่ชาวบ้านเรียกอีกอย่างว่า น้ำสางครก เพราะมีลักษณะคล้ายครกตำข้าว